ไปเฮ้ยทางนี้ เจ้าของมาแล้ว
มิสมอเตอร์ชอปี
มาแล้วสวัสดีครับส
สวัสดีครับ Welcome ครับผม
วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเด็กๆครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหลอะไรอ่ะ
สวัสดีครับโอ้ยโตกันหมดแล้วว่าดูดิ
เด็กๆโอ้ขอบคุณมากเลยครับ
วะ
โอ้
Welcome welcome
ไหลไหลโอเคสวัสดี
ยังมีปัญหา
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ถือว่าเรามาบุก Land of Us Camp ใช่ไหม
ใช่ครับมา
ครับผม
นี่สถานที่ของคุณเราก็ได้ข่าวมาว่าครอบครัวนี้เข้ามาซื้อทั้งหุบเขาตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ยินดีครับ
เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะ
หุบนานา
ต้องบอกเลยตรงนี้เนี่ยเป็นลานแคมปิ้งแบบ full option
ฮะ
ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าล้ำที่สุดตอนนี้ดังที่สุดเลยใครมา
ใช่
ค่ะ
สวนผึ้งก็ต้องมาที่นี่ครับผม
ใช่
มีครบหมดทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วพวกคุณช่วยกันดีไซน์หรือยังไงครับ
ช่วยกันดีไซน์ครับ
ช่วยกันดีไซน์
ช่วยกันดีไซน์เถียงกันในการดีไซน์ครับ
ตอนแรกอยากได้เป็นแบบเป็นบ้านหรือว่ายังไง
คืออยากให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้อยากได้เป็นบ้านแบบ
เป็นตึกๆใช่ไหม
เป็นตึกเป็น
ไม่ได้อยากเป็นได้
เป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบประมาณนี้แหละค่ะก็คือแต่กว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วเป็นภาพเดียวกันได้เนี่ยก็
อ๋อ
โหดอยู่เหมือนกัน
อืม
พาชมกันหน่อยครับว่าคอนเซ็ปต์จริงๆแล้วมันเป็นยังไงทำไมเรามีทั้งคาราวานแบบ
อ่ะพี่เวย์พาเลย
Airstream แบบนั้นแล้วก็มีแบบนี้ด้วย
ครับมันก็เป็นลูกเล่นของ glamping style glamping
Glamping work เลย
ไม่ใช่แคมปิ้งแต่เป็น glamping
ใช่แต่ว่าเราก็มีสามารถตั้งเต็นท์ได้นะครับสำหรับคนที่เขาอยากจะนอน outdoor
อ่า
สำหรับคนที่เขาไม่ถนัด outdoor ก็จะมีบ้านนักดาวให้
อ๋อ
มีให้ด้วยเลือกเอา
เลือกเอาแล้วถ้าแบบว่าอยากได้บรรยากาศแต่ก็ไม่อยากนอนข้างนอกก็ไปนอนในรถบ้านได้
อ่า
คือในรถบ้านที่คุณมีห้องน้ำอะไรเรียบร้อย
มีครับมี
เออเขามี
จริงเหรอ
ห้องน้ำใช่ครับ
ให้เลือกหลากหลายตามความต้องการ
แล้วถ้าจะมาเห็นบอกว่าให้เหมาเลยใช่ป่ะ
ใช
ใช่เหมาเลยค่รับ
ก็คือหนึ่งเจ้าเนี่ยมาแล้วก็จะไม่มีคนนอกเลย
จริงมัน happy กว่าเนาะหนึ่งวันหนึ่ง booking
คือไอเดียมันเกิดมาจากช่วงโควิดตอนที่เด็กๆต้องอยู่บ้านแล้วเรียนหนังสือที่บ้านใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็แถวเมืองไทยแล้วก็ไปแคมปิ้งแล้วก็
ใช่
อืม
เด็กก็จะได้วิ่งข้างนอกมันก็เลย
อืม
ครับ
เกิดไอเดียแบบว่าโอเค
อันนี้ดีนะ
ให้อย่างน้อยไม่ใช่แค่ครอบครัวเรา เพื่อนๆก็ที่มีลูกมา enjoy ได้
เฮ้ยแต่ก็มีเหตุผลสุดแปลกของคุณพ่อไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
นี่เขาวันโลกแตก
พี่เวย์เนี่ยเขากลัวโลกแตกเขาดูอะไรอะแบบ
นี่เขา
อะไรวะอีสารคดีอะพี่
I'm
สารคดี
โอ
like I ชอบ survival พอเรามีลูกแล้วเหมือนแบบว่าถ้า
ใช่
เผื่อ
สมมติมีเกิดแบบ emergency หรืออะไรเราก็จะมีแบบกระเป๋าให้ลูกแบบหยิบได้เลยมันไม่ต้องแบบมาแพ็
ต้องทำยังไง
ใช่
มีอยู่วันหนึ่งเขาเดินมาขอโกเต็กฉัน
คอะไร
เฮ้ยนี่เขายังเล่นโปรเต็กกันอยู่เหรอเนี่ย
เมียเรียกอะเมีย
ยังไง
ผัวคงไม่ได้เรียกโกเต็กหรอก
ก็เลยแบบเอาไปทำอะไรก็เลยไปเห็นกระเป๋า Survival ของเขาอันนี้
ครับ
ก็คือว่ามีอาหารมีทุกอย่างที่เป็นอาหารแห้ง
เออ
สามารถจะเป็นแกงเขียวหวานได้เลย
อืม
คือซื้อมาเป็นแบบ
อ๋อ
ผ้าห่มอะไรเงี้ยคือมีครบแต่อยู่ในกระเป๋าใบเดียวนะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าถ้าชอบอะไรแบบนี้ก็เป็นสายแคมปิ้งมาซะเคยพาลูกเมียไปแคมปิ้งที่ไหนนะลูกเกาะหมูไม่มีอะไรเลยใช้ไฟจากตะเกียงทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้หมดแล้วก็ไป กางเต็นท์กันอยู่บน
สนุกไหมเธอสนุกไหม
ถ้าย้อนกลับไปก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆตอนช่วงแคมป์จริงๆเลยเนี่ยทำให้เราได้เจอพี่จ๋า อันนี้ต้องเล่า
อันนั้นเขาว่า
ผู้จัดของเรา
ขาแคมปิ้ง
แล้วเราก็ search ไถ IG ไปเอ้ยพี่จ๋าไปอยู่ที่ไหนทำไมมันสวยอย่างนี้ วิวสวยมากแล้วแบบเขาก็กางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ DM ไปหาพี่จ๋าพี่จ๋าพอดีวันเกิดเวคือไม่รู้จะให้อะไรคือเหมือนมันให้อะไรกันมาเยอะแล้วอ่ะเขาก็อยากได้อะไรแบบนี้ นั่นเป็นเหตุว่าพี่จ๋าบอกงั้นก็มาเลยเอาอุปกรณ์มาแต่ที่เนี้ยก็พอมีบ้างแต่อยากมาก็มาเลยและไอ้สองคนนี้ยังเล็กอยู่เลย7 ขวบมั้งก็ไปเสร็จแล้วก็ได้เจอกับพี่จ๋าพี่เปิ้ลแล้วก็ที่ก็สวยมากก็คือที่เป็นกูแกมเปอร์ทุกวันนี้
เอาเลย
มันคือที่นี่เลย
ไม่ค่ะกูแกมเปอร์นั้นคือที่เชียงราย
แล้วก็ได้เจอ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เจอผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณธันวาพี่ธันก็คือเป็นคนซื้อ land ทั้งหมดตรงนี้เลยค่ะ
ไม่
คือเราอยากแต่เราต้องไปขอเจ้าของที่ก่อนว่า พี่มีที่สักนิดนึง
พี่ธันวาเนี่ยเขาช่วยอะไรยังไงเราบ้าง
โอ้โห
เขาช่วยเป็นกรรมการในตอนเวลาเถียง
อ๋อเถียง
กรรมการห้ามมวย
เห็นมีนกหวีดมีใบแดงใบเหลืองด้วยนะว่าไหนฟาวอะไรอะไร
ไม่เอาเนี่ยไปตัดโอ้แต่วันนี้เขาเตรียมอาหารไว้ให้เราด้วยใช่ไหม
ใช่นี่ค่ะอาหารจากซินนารีนะคะ
เชิญเข้ามาเฮ้ยอยู่ตรงนี้แล้ว
ขอเชิญนะมาครับเชิญ
จริงๆแล้วท่านนี้นี่เป็นคนดังมากเลยนะดารา
บาเตอร์
ฮอตมาก
ฮอตมาก
ใครๆก็รู้จัก
ดารารู้จักเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวนะ
จริง
เป็นกรรมการครับเป็นกรรมการ
เป็นกรรมการ
หน้าที่หลักของพี่ทัน
ส่วนมากเบรกเขาเรื่องอะไรคะพี่ธันวา
จะบอกว่าทุกเรื่องได้ไหม
อ๋อ
เพราะว่าคนนี้ช้า ค่อยๆคิด คนนู้นไปแล้ว
F1 เจ้าโปรเจกต์
แต่คนนี้คิดก่อนนะ
คนนี้เริ่มก่อนคนนี้เริ่มก่อนเริ่มเสร็จปุ๊บ
ค่อยๆหา
วางไว้ปุ๊บคนนู้นพาไปนู่นเลย แล้วอันนี้รู้อีกทีเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่กลับมาก่อน
อ๋อครีเอทีฟเพราะว่าเป็น artist เขาก็คิดแล้วเขาก็คิดแบบ tempo ของเขา อันนี้แข่งรถมา
นั่นแหละครับ
แล้วคนที่สรุปคือเจ้าพี่ธันวาอาผู้กรรมการ
จริงๆจริงๆไม่ได้แบบอยากทำหน้าที่นี้ครับแต่โดนบังคับ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับพี่ธันวายังมีเรื่องมาแฉเวนานาอีกเยอะติดตามชมช่วงหน้าครับ
ตีท้ายครัว